ฮึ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 โอ้ยบ่ฮึ เออโอ้ ลูกพี่ โอ้โหดูครับดูดูดูเออมาเถอะ มิ่ง วิ สวัสดีครับ พบกันอีกวันนะครับผม ฮึดติดเลยวันนี้เอา เอา ติดเลยเอา มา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  มามามา เฮ้ยครับตาครับ อืม อะไรไปเห็นยังหรอครับผม ผมทำพังเลยนะ มามามาดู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  วิ่ง ขันแขวบอกวันนี้อาจจะบ้าผู้อันนี้ อาจจะบ้า นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น ไม่พอวันนี้ นั่น ดูครับ ดูครับดู เดี๋ยวจะปิดอีกรอบนึงจะเป็นไงเอาออกได้ไหม ดูนะเดี๋ยวเอาไม้ค้ำด้วยเอา เอาไม้ค้ำด้วยเอาได้ไหม ดูจะร้องครับดูไหม เอา อืมฮึฮึฮึ ฮึฮึออกจะบ้าฮึ เออโอ้ โอ้ย ลูกพี่ โอ้โหดูครับดูดูดูเออ โอ้อร่อยเนาะโอ้สุดยอดครับ ฮึดฮึด ฮึด ฮึดพูดนะ พูดนะ ลาไปยืดดัก ต้องใส่ต้องใส่กรอนแล้วครับต้องเอาเชือกมามัดแล้ว เดี๋ยวให้ช่างมาทำแบบใส่กรอนแล้ว โหดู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  แต่ว่าเอาไม้ไผ่ค้ำไว้นะครับเมื่อกี้นี่ยังเอาไปได้เลยครับ โอ้โห อย่ามาไป ไปเลยนะไปเลยนะ อย่ามาเนียนกับพ่อนะ ไปเลยนะ ต้องอยู่ด้านนี้ครับดูกั้นบ้านพี่ดาวครับ ไม่งั้นโดน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำท่าที่ดักข้าปลาปไปดักพ่อ เบ่งเพลิน ดูครับย่องสามขุม ป้าพอเราเงียบปุ๊บก็ ไป ไปเลย ดูดูทำดูทำ ดูทำ ไป ไปเลยนะ ไปเลยนะ เดี๋ยว ไม่นอน แกล้งไปนอนเลยเฮ้ย อย่านะดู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  ดูครับดูดู เฮ้ยมีก็ข่อยข่อยมือน้ำจอละไปลูกไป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  พาแม่ไปไป คุณนะ อืมเอ้ยขันชาวพวกกันเด้ ขันชาวเด้ อาจักบาทจะบ่ ไปใช้กับว่าให้ไป นอนก็ได้เออ ขอไปนะครับพวนครับ ขอลาไปหาพี่ดาวนี่ เออพวนได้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  นะพวนนะ ให้ผมหาพี่ดาวหน่อยครับ อย่าไปหาพี่ดาวครับเนี่ยดูมามาเลย เนี่ยอะไรเนี่ยฮะ อะไรอย่าไปหาพี่ดาวครับ ป้าอ้วนครับ อ้วนครับดูเสียงเอ๊ะอ่อนนะครับเสียงอ่อนนะครับนะ คุณนะคุณนะ คุณนะคุณนะ ความมันเขี้ยวครับ พอเราเผลอปั๊บอย่างเงี้ยเห็นไหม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  เผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลยนี่แหละ คอยดู แม่ซีคอยดูประตูนะครับโอ้เห็นไหมเห็นไหมเอาแล้วเอา เฮ้ย สุดยอดเลยมา ไปแล้ว เฮ้ยมาไปกันได้ อย่านะ อย่านะ ทำทาใช่ไหม พอเราเผลอแค่นั้นแหละครับโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย เพิ่น ฮะ ไปฟ้องตาเหรอฮะ ฟ้องตาเหรอ ตาครับ ปวนไม่ลาไปหาพี่ดาครับผม ดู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  โอ้ยคักขนาดเพิ่น ตาครับ ตา ตาครับ พูดนะพูดนะส่วนนั้นส่วนนี้โอ้ยช้างน้อย นี่นะครับเวลาที่เขาเล่นตอนเช้ากับตอนเย็นๆนี่แหละครับ ครับที่เวลาที่เขาเล่นนะ แต่ถ้าตอนบ่ายๆตอนสายๆเนี่ยมันก็เขาจะง่วงนอนแล้วครับเขาอิ่มบ้างอะไรบ้างก็จะง่วงนอนแล้ว ครับเวลาของเขา ตอนเช้าก็ตอนเย็นครับ โอ้ไปแล้วพังแล้วครับพังแล้ว โกรธเนี่ยพ่อไม่ให้ไปหาพี่ดาวอ่ะโกรธเลยพานไปทั่วเลยครับดู ดู ดู ดูพานไปทั่วเลยคิดดู เฮ้ยเอา ผ่านไปทัวร์เลยประเทศนี้ เออผ่านไปทัวร์แล้ว ไม่ไปหาพี่ดาว
เปิดเฮ็ดอัน นี่เฮ็ดให้กูแน่เฮ็ดให้พ่อสูนำแน่
อืม
อันนี้ยายสีไม่ยายสีไปจม
อืมอืม ดูฮะดูอาการ อาการไม่ได้ดั่งใจของลูกช้างครับ พอพ่ออ้วนจะชอบจะชอบขัดใจเขาอย่างนี้นะครับ เขาเขาถึงไม่ค่อยชอบพ่ออ้วนเนาะ ดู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  เฮ้ยเพื่อนขนาดคักขนาด คักขนาด คักขนาดคักขนาด ไหนละอีกแล้วดูครับดูดูดู พ่ออ้วนอย่างนี้ ขั้นเขียว ขั้นเขียวเนาะ <laughs> อยากไปก็ไม่ได้ไปเที่ยว อะไรขั้นเขียวตัวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูร้องครับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดูครับประตูอีกแล้วอะไรประตูอีกแล้วเอ้า เพราะว่าต้องได้ซ่อมเนี่ยแท้ว่าไงขึ้นกว่าใหญ่นี่ผมว่านี่ แม่ซีเขาดูครับต้องได้ซ่อมแน่ๆเลยดูอะ ตกรางไปสี่ห้ารอบแล้วรู้แล้วเราใครทำตกรางอ่ะ นี่แหละครับ เขานี่แหละอย่าไปอย่าไป บ่ไปเด้อ บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ มาเลยมาเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรมานี่มานี่ มามาจะเข้าบ้านลูกมามามา ไม่ได้ดังใจครับขัดใจแล้วนะ เฮ้ยยังพ่อก็ได้นะ ยังกลับบ้านได้ยังกลับบ้านได้ ฮะ เรียกเรียก อย่านะ เดี๋ยวเราเตรียมไปด้านนู้นครับเดี๋ยวพลุบพลุบไปด้านนู้นเลยนะเนี่ย เมียน เฮ้ย เฮ้ยเมียนมานี่ดิ ฮึบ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  ฮึบเฮ้ย มีครับ อะไรจะไปหาพี่ดาวแม่ ดู เฮ้ย อี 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 ดูพวกอ้วนพวกอ้วนจะมาอยู่ตรงนี้นะครับว่า จะเป็นไง ลูกช้าง จะแวบมาหาพวกอ้วนไหม โอ้ยคักขนาดเพิ่นคันอะไรอะไรคันเนาะ จักสิว่าจังใดมันคันเนาะพ่อมันคัน มันก็ต้องเกาจังซี่ตัว อือมึงเพิ่นทาคันเพิ่นไหม อือแดดลมมันรีมา เออ เออ เออเออ เออ เฮ้ยตึ๊ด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  มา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  มาเข้าบ้านแล้วลูก มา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  มามา อืม เฮ้ย เอ้ยดูกันนายครับ มีความสุขครับ เปลือกไม้ก็จากที่ขรุขระขรุขระก็เรียบหมดแล้วครับสองไม่ลูกนี้จัดการหมดแล้ว อืม นั่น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  นั่นไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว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 บอไป ไปเลยนะ ไปนะ นี่นะ ครับคอครับ ก็จะประมาณนี้ครับถ้าเราเอาไว้ในบ้านตลอดเวลาไม่ได้นะครับเพราะว่า เราต้องให้ โอกาส ให้มันแห้งนะครับเพราะว่าบางที ช้างโตก็จะเวลากินอิ่มก็จะ ปัสสาวะรดมาก็อุจจาระมาก็จะเปียกนะครับไม่แห้งสักทีครับตรงต้อง ต้องย้ายที่ผูกนะครับเนาะ แต่ว่ามันโดนแดดไหมก็ ถ้านาง จะเข้าร่มจริงๆนางก็ถึงครับแต่ว่านาง จะจะไม่เข้าเพราะว่านางจะไปยืนตัวที่นนนนเนินๆนะครับ ครับ คุณคุณนะคุณนะดูเจ้าเจ้าตัวตัวแสบ คุณนะคุณนะเฮ้ยเฮ้ยมิ่งไปไหนมิ่งมิ่งมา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 เร็ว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 ดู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 นั่นนั่นไปไหนเนาะสร้างหน่อยเนาะ เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับลงปลาแล้วครับงั้นนี่เอา มาแล้ว สร้างหน่อยลงปลา คุณนะคุณนะคุณนะ คุณนะเพิ่นยืดอย่าไปได้นะมามามาลูกมามามา พาหลาไปเก็บเห็ดเนี่ยพ่อแล้วแล้วแล้วป้าป้า ลาพ่อเห็ดได้พ่อไปครับเก็บเห็ดป้ามามามา มาเร็วมาเร็วอย่าไป นิ่งนิ่งนิ่งอุ้ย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  มาเด้อมาเด้อ นิ่ง อุ้ย อุ้ยมาเด้อมาเด้อ มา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  มาเร็ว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 มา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  เจ้าอีกแล้ว นี่ก็เกี่ยวกันเลยวะ อาจจะบออาจจะบอฮะ เฮ้ย คักขนาดเลยเพิ่นนี่ทำท่าที่ดักอาจารย์จะไปไพ่หอเก็บเห็ดที่นะครับ นั่นนั่นนั่นเพิ่นเพิ่น ยังยังยังไม่หายงอนอีกเหรอยังไม่หายโกรธกันอีกไง ฮะ ยังไม่หายงอนกันอีกไง ยังไม่หายงอนกันอีกไง จะกินนมแล้วครับจะกินนมแล้วจะเข้าเต้าแล้ว เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ พลายมิ่งมงคลพังหางดีแล้วก็เปาตามติดชีวิตช้างนะครับ นี่ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเป็นกำลังใจพวกเราครับ รักมิ่งน้อยๆแต่ขอให้รักมิ่งนานๆนะครับ นะนะ นะนะ นะเพื่อนนะเพื่อนนะ เพื่อนนะเพื่อนมันเขี้ยวนี่ไหนมันเขี้ยวยังไม่อยู่เลยเนี่ย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากความน่ารักไว้ตรงตรงนี้นะครับ เข้าเต้าครับโอ้ยรบกวน เสียงรบกวนแท้เสียงบ่ได้มารบกวนลาแต่ครับ อะไรจะกินนมพ่อบ่บอกนะครับ มันเกินมาล่องพ่อมันเกินมาล่อง ดูดูแม่ หูตึงๆลูกข่อยไปเนาะหูตึงๆเนาะ เช็คเช็คตลอดเวลาครับไม่หางดี อืม <laughs> บางทีก็มันเขี้ยวจับจับหูลูกดึงเนี่ยวิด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  กินนี่กินซื้อนะอย่ามากัดนมแม่นะ เฮ้ยนะ เฮ้ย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  เฮ้ยดูเสียงครางครับ ไม่รู้แม่หรือลูกคราง <laughs> อย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเป็นกำลังใจพวกเราชาวช้างครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ